คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1 กุมภาพันธ์64นะครับ ขออนุญาตตามต่อนะครับ เป็น11งวด มีสะดุด1งวดนะครับ ขออนุญาตตามต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แสดงมันต้องมีความน่าสนใจอยู่นะครับเรามาดูตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ก่อนละกันนะครับทำไมถึงมีความน่าสนใจนะครับ1 กุมภาพันธ์64นะครับ มันออก9 1 9 1 2 3 0 7 2 9 9 7ใช่ไหมเราใช้ในส่วนของหลักพันบวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2คูณด้วย4นะครับ2บวก7บวกด้วย2บวกด้วย8 4 8 1 8 8 2 6 8 3 24 8 4 32นะครับบวกรวมกันได้ทั้งหมดบวกก่อนเสร็จแล้วก็มาคูณนะครับ ได้เท่ากับ43 43บวก0ก็เป็น43ใส่3 3บวก6คงที่เป็น9 9บวกด้วย3 9บวกด้วย3ก็เป็น12ใส่2 2บวกด้วย2ที่เป็น4ได้3924นะครับ3924เรามาดู 3924 16 กุมภาพันธ์64ครับ3924นะครับเลข9เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ16 กุมภาพันธ์64นะครับ4บวก3บวก3บวกด้วย8 4 32นะครับบวกรวมกันได้กับ42 42บวก0เป็น42ใส่2 2บวก6คงที่ได้2บวก6 2บวก6คงที่ได้8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2เป็น3ได้2813 1 มีนาคมครับออก8 3 5 5 3 8 2 9 7 3นะครับ หลักหน่วยล่างใช่ไหมหลักหน่วยล่างเลข3ก็ตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมา1 มีนาคมครับ5บวก8บวกด้วย8บวกด้วย8 4 32บวกรวมกันได้กับ53 53บวก0คงที่เป็น53ใส่3 3บวก6เป็น9 9บวกด้วย3เป็น12 2บวก2คงที่เป็น4ได้3924นะครับ3924 16 มีนาคม64ออก422 2 1 9เลข9มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง16 มีนาคมครับ8 9 0 4 2 2 2 1 9นะครับ หน่วย10ร้อยพันหลักพันนะครับรางวัลที่1คือ0 0บวกด้วย2บวกด้วย9บวกด้วย2 4 8บวกด้วย8บวกรวมกันได้เท่ากับ19 19บวก0 19บวก0ก็เป็น19ใส่9 9บวก6 9 10 11 12 13 14 15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ใส่8 8บวกด้วย2 8 9เป็น14 0ได้9580 9580ครับเรามาดู9580นะครับ1 เมษายนครับออก270 2ตัวล่าง05นะครับ9580ใช่ป่ะเรามาดูเลข0เลข5สิเลข5เลข5กับเลข0เลข5กับเลข0มา2ตัวล่างเลย อันนี้มาครบ2ตัวล่างเลย นะครับต่อมา1 เมษายนนะครับ2บวก0บวก2บวกด้วย4 32ก็คือบวกด้วย2บวกลบกันได้เท่ากับ16 16บวก0คงที่เป็น16ใส่6 6บวกด้วย6เป็น12ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก2ที่เป็น7ได้6 2 5 7 16 มิถุนายนครับออก1 0 0 7 8 7 2ตัวล่าง5 6นะครับ เลข5มาตำแหน่งของหลัก10ล่างเลข6มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับมา2ตัวล่างครบอีกละ16 มิถุนายนนะครับ 0บวก7บวกด้วย0บวกด้วย3 4 12คือบวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับ19 19บวก0คงที่เป็น19ใส่9 9บวก6เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8 8บวก2เป็น10 0ได้9580นะครับ1พฤษภาคมครับออก501 272 2 1 8นะครับ เลข8มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง16พฤษภาคมครับ501 272 2 1 8นะครับ1บวกด้วย2บวกด้วย0บวกด้วย8 4 32ก็คือบวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับ35 35บวก0เป็น35ใส่5 5บวก6 5บวก6 5 6 7 8 9 10 11 1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก2เป็น4 5เป็น6ได้5146นะครับ5146เรามาดู5146ใช่ปะ16พฤษภาคมครับเลข1เลข1มาหลัก10ล่างเลข4เข้ามาหลักหน่วยล่างมาครบ2ตัวล่างเลยนะครับ มีความน่าสนใจของในสูตรมันอยู่นะ16พฤษภาคมครับ6 9 1 6 6 8 4 5 7 9 2 9 1 4 4บวก9บวกด้วย6บวกด้วย4 5 20ก็คือบวกด้วย0บวกรวมกันได้กับ39 39บวก0 39บวก0เป็น39ใส่9 9บวก6 9บวก6 9 10 11 12 13 14 15ใส่5 5บวก3ของที่เป็น8 8บวกอีก2 8 9เป็น10ใส่0ได้9580นะครับ1มิถุนายนครับ ออก2 9 2 9 7 2 2 2 4 5นะครับ เลข5มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง1มิถุนายนครับ2 9 2 9 7 2 2 2 4 5 2บวก2บวกด้วย1บวกด้วย3 4 12คือบวกด้วย2บวกรวมกันได้เท่ากับ17 17บวก0ของที่เป็น17 17 7บวก6 7 8 9 10 11 12 13ใส่3 3บวก3ของที่เป็น6 6บวกด้วย2 6 7เป็น8ใส่8ได้7368 7368เรามาดู 7368 16มิถุนายนครับ 691 861 2ตัวล่างออก17ใช่ไหมนี่เลข7มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง16มิถุนายน691 861 2ตัว17นะครับ1บวกด้วย1บวกด้วย0บวกด้วย7 4 28ก็คือการบวกด้วย8บวกด้วย30ฝั่งคุณได้เท่ากันไหมได้30ไหม30 30บวก0คงที่เป็น30ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก3 6 7 8เป็น9ใส่9 9บวก1 9 10 11ใส่1ได้0691นะครับ0691เรามาดู0691เลข9มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ1ก็ได้เท่ากับหลัก7 1 3 5 1 7 2ตัวล่าง2 9นะครับ3บวกด้วย7บวกด้วย0บวกด้วย3 4 12บวกรวมกันเท่าไหร่ครับได้22 22 22บวก0คงที่22บวก0ที่เป็น22ใส่2 2บวก6 2 3 4 5 6 7 8ใส่8 8บวกด้วย3เป็น8 9 10 11 1 1บวก2ที่เป็น3ได้2813 2813นะเรามาดูรู้สึกในงวดนี้จะหลุดไปนะครับ นี่มันหลุดไปนะครับแต่ว่าขออนุญาตตามต่อครับในสูตรนี้นะครับ16กรกฎาคมครับออก5 5 6 7 2 5 2ตัวล่าง17นะครับเรามาดู5 5 6 7 2 5 2ตัวล่างออก70ใช่ไหมครับ หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือ6 6บวกด้วย5เป็น11 11บวก0ก็เป็น11 11ด้วย8 4 3 12 11 11บวก2 11 12 13ได้ผลรวม13 13นะได้เท่ากันไหม13บวก0คงที่13บวก0คงที่ก็เป็น13ใส่3 3บวก6คงที่เป็น9 9บวกด้วย3 9 10 11 12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4ได้3924โอเคนะครับแคปจอเลย นะครับอันนี้เป็นสูตรของเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างที่ขออนุญาตตามต่อนะครับ ดอกจัน1ดอกนะครับอันนี้สูตรนี้ นะครับสถิติ11งวดนะครับ มีสะดุด1งวดนะครับตามกันต่อนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับรู้ก่อนโดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ